ทุกคนมีเซ็กกัน กลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยจึงพากันรวมตัวเพื่อแอบมีเซ็กกันแบบลับๆ พวกเขาเหล่านี้จะสามารถรอดพ้นจากกฎหมายได้หรือไม่ เชิญมารับชมกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง Red Apple ยิ่งห้ามยิ่งรัก ในปีคศ 2050 ญี่ปุ่นได้ออกกฎหมายห้ามมีเซ็กขึ้นมา การทำกิจกรรมทางเพศจึงถือเป็นสิ่งต้องห้าม หากผู้ใดฝ่าฝืนจะต้องโทษจำคุก โดยมีหน่วยงานที่ชื่อว่าเซโตริคอยทำหน้าที่ควบคุมดูแลอยู่ ส่วนการจะมีลูกได้นั้นจะต้องเกิดจากการผสมเทียมเท่านั้น เด็กหนุ่มที่ชื่อว่าอินุตะฮิคารุ เขานั้นเป็นลูกชายของอินุตะอากิระรองหัวหน้าของหน่วยเซโตริ ดังนั้นเขาจึงมีความใฝ่ฝันว่าในอนาคตจะต้องทำงานที่เซโตริเหมือนกับพ่อให้ได้ ต่อมาในขณะที่อินุตะกำลังเดินทางไปโรงเรียน เพื่อนสนิทสมัยเด็กที่ชื่อว่ามินาเสะก็เข้ามาทักทาย แล้วแย่งมือถือของอินุตะไป จนเธอเห็นว่าอินุตะนั้นกำลังแอบส่องดาราสาวที่ชื่อว่าอุจุระอยู่ทำให้มินาเสะจึงรู้ว่าสเปคผู้หญิงของอินุตะก็คืออุจุระนี่เอง ในระหว่างนั้นเพื่อนที่ชื่อว่าชิบะก็ได้เข้ามาหา แล้วชวนให้อินุตะไปที่ดาดฟ้าด้วยกันกับเขา ซึ่งพอไปถึงชิบะก็ทำการจูบกับแฟนสาวของเขาที่มีชื่อว่านานะโชต่อหน้าอินุตะทำให้อินุตะจึงเอาแต่โวยวายที่ชิบะทำแบบนี้ เพราะมันผิดกฎของโรงเรียนแถมจะนำไปสู่การมีเซ็กได้อีกด้วย แต่ชิบะก็บอกว่าแค่จูบกันไม่ได้ผิดกฎหมายสักหน่อย พร้อมกับยุให้อินุตะไปยังสถานที่แห่งหนึ่งกับพวกเขาหลังเลิกเรียน ถ้าอินุตะไม่ยอมไปด้วยแสดงว่าเป็นคนปอดแหก จนกระทั่งพอหลังเลิกเรียนเสร็จแล้ว อินุตะก็ตัดสินใจตามชิบะกับนานะไปยังสถานที่แห่งนั้นด้วย ซึ่งมันมีชื่อว่า GNs คลับลับในชั้นใต้ดินที่สามารถให้ผู้คนมามีเซ็กกันได้ และก็ทำให้อินุตะได้เจอกับผู้คนมากมาย ที่แอบมาทำกิจกรรมทางเพศกันแบบลับๆทำให้เขาถึงกับทำตัวไม่ถูกและพลัดหลงกับชิบะไป ในระหว่างนั้นเขาก็เดินชนใส่คนอื่นจนล้มลง ซึ่งพอเงยหน้าขึ้นไปมองข้างบน ก็เห็นใต้กระโปรงของสาวคนหนึ่งจนทำให้ไอจอนของอินุตะตื่นตัวขึ้นมา ทันใดนั้นผู้หญิงคนหนึ่งก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเขาทำให้อินุตะถึงกับตกใจมากกว่าเดิม เพราะคนที่อยู่ตรงหน้าเขาในตอนนี้ก็คืออุจุระดาราสาวที่กำลังแอบชอบอยู่ อินุตะจึงไม่กล้าจับมือเธอ เพราะเกรงใจที่เธอเป็นถึงดาราดัง แต่ต้องมาช่วยเขาในสถานที่แบบนี้ จากนั้นพออินุตะพยายามตามหาชิบะต่อ จนได้ลงไปถึงยังชั้นใต้ดิน เขาก็เจอกับผู้คนที่กำลังมีเซ็กกันอย่างเมามัน แถมหนึ่งในนั้นก็ยังมีอุจุระอยู่ด้วยทำให้อินุตะจึงโมโห แล้วเข้าไปต่อว่าใส่ชายที่กำลังอยู่กับอุจุระว่าให้เอามือสกปรกออกไปจากตัวของเธอเดี๋ยวนี้ พร้อมกับยังบอกว่าเขาได้ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้หมดแล้ว และจะส่งมันไปให้กับเซโตริเพื่อจับทุกคนที่อยู่ที่นี่ แต่ว่าอินุตะก็ถูกชายคนนั้นเล่นงานซะก่อน จนผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งต้องเข้ามาหยุดไม่ให้ทั้งสองคนทะเลาะกัน ซึ่งเขามีชื่อว่าอาโอฮาระเป็นผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ อาโอฮาระจึงจับดูที่บอลของอินุตะ และก็เห็นว่าตอนนี้ไอจอนของอินุตะกำลังแข็งอยู่ จึงรู้ว่าอินุตะเองก็คงอยากจะมีเซ็กเหมือนกัน แต่เพราะความเกรงกลัวกฎหมายจึงไม่กล้าทำ เขาจึงจะยกโทษเรื่องที่อินุตะก่อนในวันนี้ และบอกว่าถ้าวันหลังอยากจะลองมีเซ็กดูก็ให้แวะมาที่นี่อีก จากนั้นเมื่อทุกคนได้แยกย้ายกลับไปหมดแล้ว อุจุระก็เจอกับกระเป๋าตังค์ของอินุตะตกอยู่ จึงทำให้เธอรู้ว่าอินุตะเป็นใครและกำลังเรียนอยู่ที่ไหน ในวันต่อมาขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวเข้าเรียน จู่ๆครูก็ได้แนะนำเด็กใหม่ที่เพิ่งจะย้ายมาที่นี่ ซึ่งคนคนนั้นก็คืออุจุระดาราวัยรุ่นที่กำลังโด่งดังอยู่ในตอนนี้ เพราะเธอได้แอบตามมาสมัครเรียนที่เดียวกับอินุตะ จากนั้นพอหมดคาบเรียนแล้ว อุจุระก็ได้เข้าไปหาอินุตะพร้อมกับเอากระเป๋าตังค์ของเขาออกมาให้ดู แล้วอุจุระก็เรียกให้อินุตะเข้าไปในห้องศิลปะด้วยกันกับเธอสองคน จากนั้นเธอก็โผล่เข้ากอดเขาทันที พร้อมกับถามว่าเราลองมามีเซ็กกันดูไหม ซึ่งในขณะที่อินุตะกำลังเคลิ้มและเกือบจะหลงจูบเธอ จู่ๆมินาเสะก็ได้ตามมาเคาะประตูเรียกทั้งสองคน แต่ว่าก็ไม่มีใครยอมเปิดประตูให้ ในระหว่างนั้นมินาเสะก็เห็นอาจารย์เข้าพอดี เธอจึงรีบไปหาอาจารย์เพื่อจะขอกุญแจห้องศิลปะ ส่วนอินุตะที่ตั้งสติขึ้นมาได้ เขาก็รีบผลักอุจุระออกไป แล้วบอกเธอว่าเขาจะไม่ยอมมีเซ็กเด็ดขาด เพราะมันเป็นการทำผิดกฎหมาย แต่ดูเหมือนว่าอุจุระจะไม่สนใจเรื่องนั้น แถมเธอเองก็รู้อยู่แล้วว่าพ่อของอินุตะเป็นคนใหญ่คนโตของเซโตริ จึงพยายามชวนให้เขามามีเซ็กกับเธอให้ได้ทำให้อินุตะน้อยถึงกับแข็งตัวและเริ่มจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว ฉี่ของเขาจึงลาดออกมาใส่กางเกงเพราะความตื่นเต้น ในทันใดนั้นอาจารย์กับมินาเสะก็ได้พากันเปิดประตูเข้ามาเห็น มินาเสะจึงพยายามแก้ตัวให้กับอินุตะว่าอย่าไปถือสาอะไรเขาเลย เพราะสมัยเด็กอินุตะมักจะฉี่ราดใส่กางเกงแบบนี้อยู่บ่อยๆ อาจารย์จึงสั่งให้มินาเสะกับอุจุระออกไปข้างนอกก่อน จากนั้นเธอก็สั่งให้อินุตะถอดกางเกงออก แล้วทำการกินข้าวเหนียวมะม่วงให้กับอินุตะ เพราะอาจารย์เองก็มักจะแอบมีเซ็กกับลูกศิษย์ และอินุตะก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายคนสำคัญของเธอ พออาจารย์กินข้าวเหนียวมะม่วงจนกระทั่งอินุตะใกล้ถึงจุดพิพากษาแล้ว จู่ๆเธอก็หยุดทำซะอย่างนั้น แล้วเดินหนีออกไปจากห้องทันที เพราะต้องการจะเก็บอินุตะไว้กินต่อวันหลัง ต่อจากนั้นพอตกเย็น ขณะที่อุจุระกำลังจะเดินทางกลับ เธอก็ถูกใครบางคนใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าใส่จนทำให้สลบไป ส่วนอินุตะที่ยังคงตื่นตระหนกไม่หาย เพราะไอ้จอนของเขามันไม่ยอมสงบลงเลย ตั้งแต่ถูกอาจารย์กินข้าวเหนียวมะม่วง ทันใดนั้นชิบะก็ได้ส่งข้อความมาหา เพื่อจะเรียกให้อินุตะไปยัง GN สถานที่เมื่อคืน ซึ่งอินุตะที่ต้องการจะรู้ว่าเพราะเหตุผลอะไร รัฐบาลถึงต้องห้ามไม่ให้มีเซ็ก เขาก็เลยตัดสินใจไปยัง GN อีกครั้ง และในขณะที่อินุตะกำลังออกจากบ้าน มินาเสะก็ได้เห็นเข้าพอดี เธอก็เลยคิดจะลองตามเขาไปดูด้วย จนกระทั่งเมื่ออินุตะได้ไปถึงยัง GN อีกครั้ง อาโอฮาระก็สั่งทุกคนที่มาในคืนนี้ ว่าจะต้องมีเซ็กให้เขาดูต่อหน้าก่อน ถึงจะยอมอนุญาตให้มาเป็นสมาชิกของที่นี่ได้ ชายคนหนึ่งจึงเริ่มลงมือมีเซ็กกับผู้หญิงแปลกหน้า เพื่อทำให้อาโอฮาระยอมรับในตัวของเขา จากนั้นอาโอฮาระก็สั่งให้อินุตะมาทำเป็นคนต่อไป โดยคนที่จะมาเป็นคู่ให้กับอินุตะก็คืออุจุระ แต่ว่าในตอนนี้อุจุระกลับหายตัวไป อาโอฮาระก็เลยคิดจะให้นานะแฟนของชิบะมาทำแทนทำให้ทุกคนจึงเกิดความลังเลและไม่รู้จะทำยังไงดี ทันใดนั้นผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่ออุชิโมโตะก็ขออาสามาทำกับอินุตะเอง เพราะตอนนี้เธออยากจะมีเซ็กจนทนไม่ไหวแล้ว แต่ว่าพอเธอได้นั่งลงมองไปที่เป้าของอินุตะ ก็เห็นว่าตอนนี้อินุตะน้อยยังไม่ตื่นขึ้นมาเลย เพราะสงสัยยังซิงอยู่และตื่นเต้นที่มีคนมองมากเกินไป เธอก็เลยจะขอไปมีอะไรกับอินุตะในห้องกันแค่2คน ซึ่งอาโอฮาระก็ยอมอนุญาต แล้วปล่อยให้พวกเขาเข้าไปทำกันในห้อง ส่วนทางฝั่งของอุจุระที่พอได้สติฟื้นขึ้นมา ก็เห็นว่าตัวเองกำลังถูกจับมัดไว้อยู่ และคนที่จับเธอมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่ว่าเป็นอาจารย์เอง เพื่อต้องการจะกำจัดเสี้ยนหนาม เพราะเห็นว่าอุจุระก็กำลังเล็งอินุตะเอาไว้เหมือนกัน ซึ่งอาจารย์จะต้องเป็นคนแรกที่ได้เปิดซิงอินุตะ ดังนั้นเธอจึงจะสั่งสอนอุจุระถ้าหากคิดจะมาแย่งอินุตะไป จากนั้นอาจารย์ก็ทำการแย่แท่งหันษาไปที่จุดสำคัญของอุจุระ และจะไม่ยอมหยุดจนกว่าอุจุระจะรับปากว่าจะไม่ยุ่งกับอินุตะอีก จนในที่สุดอุจุระก็ยอมแพ้ต่ออาจารย์ และสัญญาว่าเธอจะไม่ทำอะไรอินุตะอีกแล้ว แต่ว่าพออาจารย์ได้แก้มัดออกให้กับเธอ อุจุระก็ใช้ที่ช็อตไฟฟ้าช็อตอาจารย์คืน แล้วเธอก็ทำการใช้แท่งหันษานั้น เพื่อทำให้อาจารย์เป็นฝ่ายเลิกยุ่งกับอินุตะแทน ส่วนทางฝั่งของอินุตะที่ได้เข้าไปในห้องกับโอชิโมโตะกัน2คนแล้ว เจู่ๆอินุตะก็ควบคุมความเสี้ยนไม่ไหว แล้วพุ่งเข้าจู่โจมอุชิโมโตะทันที อุชิโมโตะจึงพยายามผลักเขาออก พร้อมกับเผยตัวตนว่าเธอคือเจ้าหน้าที่เซโตริ และตอนนี้อินุตะกำลังจะถูกจับในโทษฐานบีบบังคับทางเพศ แต่ว่าเธอจะยอมให้อภัย ถ้าหากอินุตะมาคอยทำงานรับใช้ให้กับเธอ จากนั้นพอทั้งสองคนพากันกลับออกมาจากห้อง ทั้งคู่ก็แกล้งทำเหมือนกับว่ามีเซ็กกันเสร็จแล้ว ซึ่งอุชิโมโตะก็ประกาศให้ทุกคนทราบว่าไอจอนของอินุตะนั้นอันเล็กนิดเดียว พออาโอฮาระได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้ได้ทันทีว่าอุชิโมโตะกำลังโกหกอยู่ เพราะเขาเคยสัมผัสกับของอินุตะมาแล้ว ซึ่งมันไม่ได้เล็กเหมือนกับที่เธอบอก อาโอฮาระจึงสั่งให้ลูกน้องจับตัวอุชิโมโตะแล้วทำการมีเซ็กกับเธอให้ทุกคนดูต่อหน้า ทันใดนั้นมินาเซะที่แอบตามอินุตะมาด้วย เธอก็เสแสร้งแกล้งเข้าไปหา แล้วรีบพาอินุตะหนีออกไปจากที่นั่นทันทีทำให้อาโอฮาระจึงโมโหแล้วสั่งให้พวกลูกน้องไล่ตามไป อุชิโมโตะที่ถูกจับอยู่จึงรอดตัวมาได้อย่างหวุดหวิด ส่วนชิบะที่เห็นว่าอินุตะกำลังเกิดเรื่อง เขาก็แกล้งบอกกับพวกลูกน้องว่าอินุตะวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่ง จนทำให้อินุตะกับมินาเซะรอดพ้นจากพวกเขามาได้ จากนั้นมินาเซะก็ชวนให้อินุตะไปนอนค้างที่บ้านของเธอก่อน เพราะถ้าหากกลับบ้านตอนนี้จะต้องถูกแม่จับได้แน่ ต่อมาเมื่อทั้งสองเข้าไปอยู่ในห้องของมินาเซะแล้ว และกำลังจะนอนหลับไป จู่ๆมินาเซะก็ถามขึ้นมาว่าอินุตะอยากจะมีเซ็กหรือเปล่า ซึ่งถ้าหากอินุตะต้องการมีก็ให้มาทำกับเธอได้เลย เพราะเธอไม่อยากให้อินุตะไปสถานที่แบบนั้นแล้วทำกับผู้หญิงคนอื่น พอได้ยินแบบนั้นอินุตะจึงรู้ว่ามินาเซะกำลังแอบชอบเขาอยู่ และรู้สึกผิดขึ้นมาที่ทำให้เธอต้องเสียใจ ทั้งสองจึงเผลอจูบกันไปตามอารมณ์ แต่ว่าจู่ๆอินุตะก็ดันสลบไปซะก่อนเพราะรู้สึกตื่นเต้นมากเกินไปจนทำให้ฉี่ราด จากนั้นในวันต่อมาทั้งสองคนก็เดินไปโรงเรียนด้วยกันอย่างมีความสุข พอถึงเวลาเที่ยงทั้งสองก็พากันขึ้นไปบนดาดฟ้า แล้วมินาเซะก็บอกกับอินุตะว่าเมื่อคืนพวกเขาได้มีเซ็กกันแล้ว แต่อินุตะอาจจะไม่รู้ตัว ซึ่งอินุตะก็จำเหตุการณ์ไม่ได้เลยว่าเขาทำอะไรลงไปบ้าง จึงเชื่ออย่างสนิทใจว่าเขากับมินาเซะมีเซ็กกันไปแล้วจริงๆ ต่อจากนั้นในระหว่างที่อินุตะกำลังจะเดินทางกลับบ้านด้วยความสิ้นหวัง เพราะกลัวว่าตัวเองจะติดคุกและไม่ได้เป็นเซโตริ เพราะเขาดันมีเซ็กกับมินาเซะไปซะแล้ว แต่ว่าทันใดนั้นจู่ๆนานะก็ได้วิ่งเข้ามากระชากอินุตะไปคุยด้วย บอกว่าตอนนี้ชิบะยังไม่กลับบ้านเลย ตั้งแต่ที่เกิดเรื่องขึ้นเมื่อคืน เธอพยายามตามหาเขาไปทั่วแล้วแต่ก็ไม่เจอตัวเลย จึงคิดว่าตอนนี้ชิบะอาจจะกำลังถูกอาโอฮาระจับตัวอยู่ เพราะช่วยให้อินุตะหนีไปได้ ต่อจากนั้นอินุตะกับนานะก็ตัดสินใจพากันไปที่คลับลับอีกครั้ง เพื่อถามอาโอฮาระว่าตอนนี้ชิบะอยู่ที่ไหน ในระหว่างนั้นมันก็ได้มีเสียงผู้ชายร้องดังออกมาจากในห้อง พอทั้งสองคนพากันตามเข้าไปดู ก็เห็นว่าตอนนี้ชิบะกำลังถูกจับทรมานอยู่ ทันใดนั้นจู่ๆมินาเซะก็ได้โผล่เข้ามาอีกคน เพราะเธอแอบตามอินุตะกับนานะมาด้วย อาโอฮาระจึงบอกว่าถ้าหากอยากให้ปล่อยชิบะ อินุตะจะต้องมาทำงานให้กับเขาก่อน โดยการไปล้วงความลับของพวกเซโตริมาให้ เพราะเขารู้ว่าพ่อของอินุตะนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของเซโตริ ซึ่งถ้าหากอินุตะสามารถเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาได้ เขาก็จะยอมปล่อยตัวชิบะไป ต่อมาเมื่ออินุตะกลับไปถึงที่บ้านแล้ว อุชิโมโตะก็ได้โทรเข้ามาหาเขา เพื่อจะให้ออกไปหาเธอที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง ส่วนมินาเซะก็ได้ออกไปทำงานเสริมที่ร้านอาหาร และในระหว่างนั้นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่ชื่อว่ามิชิบุโคโระก็เห็นว่ามินาเซะกำลังเปิดดูรายการตลกอยู่ จึงพูดคุยกับเธอว่าเขารู้จักกับดาราตลกสองคนนี้ด้วย และสามารถไปขอตั๋วแสดงสดมาให้ได้ ถ้าหากว่ามินาเซะต้องการจะไปดู พอได้ยินแบบนั้นมินาเซะก็ดีใจ แล้วขอร้องให้มิชิบุโคโระช่วยไปขอตั๋วมาให้เธอที เพราะเธอเองก็อยากจะไปดูโชว์แสดงสดมานานแล้ว ส่วนทางฝั่งของอินุตะที่ออกไปเจอกับอุชิโมโตะตามนัด เธอก็ถามว่าตอนนี้ได้ข่าวอะไรเกี่ยวกับคลับลับแห่งนั้นอีกบ้าง อินุตะจึงบอกว่าพวกอาโอฮาระกำลังจะมีปาร์ตี้เซ็กในคืนวันศุกร์ตอน4 ทุ่ม พออุชิโมโตะได้ยินแบบนั้น เธอก็รู้สึกดีใจที่อินุตะทำงานเป็นสายลับให้กับเธอได้อย่างดี อุชิโมโตะจึงติดต่อไปหาเจ้านายของเธอ ซึ่งเขาก็คือพ่อของอินุตะ เพื่อจะแจ้งให้หน่วยงานเซโตริบุกไปยังที่นั่นในคืนวันศุกร์ จากนั้นอินุตะก็ส่งข้อความกลับไปหาอาโอฮาระบอกว่าคืนวันศุกร์ตอน4 ทุ่มเซโตริจะบุกเข้าไปค้นในคลับลับ เพื่อแจ้งให้อาโอฮาระไหวตัวทัน จากนั้นพอถึงวันศุกร์ตอน4 ทุ่มแล้วเซโตริก็บุกเข้าไปในคลับลับตามแผน แต่ว่าพอไปถึงที่นั่นกลับไม่พบกับใครเลยสักคน ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะหนีกันไปหมดแล้วทำให้หัวหน้าจึงคิดจะสั่งพักงานอากิระเพราะทำงานผิดพลาดจนทำให้ทุกคนต้องเสียเวลา ซึ่งพวกอาโอฮาระที่กำลังดูผ่านกล้องวงจรอยู่ ก็รู้สึกสะใจที่พวกเซโตริโดนปั่นหัวเล่น เขาจึงยอมปล่อยตัวชิบะออกมา และจะเปลี่ยนสถานที่มีเซ็กไปจัดที่บาร์อีกแห่งแทน ในวันต่อมาอากิระที่กำลังถูกสั่งพักงาน จู่ๆอุชิโมโตะก็ได้มาหาเขาถึงบ้าน เพื่อจะขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน มันเป็นความผิดของเธอเองที่ทำให้เขาต้องถูกลงโทษ ส่วนทางฝั่งของอินุตะเขาก็ได้เดินทางไปหามินาเสะยังร้านอาหารที่เธอทำงานอยู่ เพื่อจะชวนให้เธอมาติวหนังสือด้วยกันเย็นนี้ แต่ในระหว่างนั้นมิชิบุคุโระก็ได้เข้ามาบอกกับมินาเสะว่าเย็นนี้มีโชว์ตลกที่เธอกำลังอยากจะไปดู มินาเสะก็เลยบอกกับอินุตะว่าเอาไว้ค่อยติวหนังสือพรุ่งนี้แทน เพราะเย็นนี้เธอมีนัดดูโชว์ตลกกับมิชิบุคุโระแล้ว ซึ่งพออินุตะเห็นใบหน้าของมิชิบุคุโระเขาก็รู้สึกคุ้นเหมือนกับว่าเคยเจอกันที่ไหนสักแห่ง แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรแล้วเดินกลับออกจากร้านไป ในระหว่างนั้นอุจุระก็ได้ส่งข้อความมาหา บอกว่าอยากให้อินุตะไปหาเธอที่ร้านคาราโอเกะ ส่วนทางฝั่งของอุชิโมโตะที่กำลังอยู่กับอากิระ เธอก็เห็นรูปถ่ายครอบครัวของเขา จึงทำให้รู้ว่าที่แท้แล้วอินุตะก็คือลูกชายของอากิระนี่เอง แต่แล้วจู่ๆเธอก็เผลอเข้าไปจูบกับเขาโดยไม่รู้ตัว เพราะอุชิโมโตะนั้นแอบชอบอากิระมาตั้งนานแล้ว ซึ่งพอรู้สึกตัวอีกที เธอก็ทำอะไรไม่ถูกและคิดจะหนีกลับบ้านไปก่อน แต่ว่าทันใดนั้นอากิระก็คว้าแขนเอาไว้ แล้วดึงอุชิโมโตะมาจูบอีกครั้ง บอกว่าเขาเองก็อยากจะทำกับเธอมานานแล้วเหมือนกัน ในระหว่างนั้นภรรยาของอากิระก็ได้กลับมาถึงบ้านพอดี อุชิโมโตะจึงพยายามพูดคุยกับภรรยาอย่างเป็นมิตร และโกหกไปว่าเธอเรียนจบจากมอสตรีที่เดียวกับคุณภรรยามาด้วย ซึ่งพอภรรยาของอากิระได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกชื่นชอบอุชิโมโตะขึ้นมาทันที แถมอากิระก็บอกว่าตอนนี้อุชิโมโตะกำลังทำหน้าที่แฝงตัวเข้าไปในสถานที่ลับ เพื่อปราบปรามพวกมีเซ็กให้หมดไปจากประเทศ จึงทำให้ภรรยายิ่งถูกใจอุชิโมโตะเข้าไปอีก เพราะเธอเป็นคนที่เกลียดการมีเซ็กเอามากๆ และต้องการจะให้มันหมดไปจากประเทศนี้ ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของอินุตะที่ตอนนี้กำลังอยู่กับอุจุระในร้านคาราโอเกะ อุจุระก็พยายามโน้มน้าวให้อินุตะมามีเซ็กกับเธอให้ได้ แต่ไม่ว่ายังไงอินุตะก็จะไม่ยอมทำเด็ดขาด เขาจึงพยายามรวบรวมสติเพื่อผลักเธอออกไป จากนั้นก็รีบหนีออกไปจากร้านคาราโอเกะทันที ซึ่งพอแผนการของอุจุระล้มเหลวลง ทันใดนั้นพวกอาโอฮาระที่กำลังแอบอยู่ก็พากันออกมาหา เพราะพวกเขามีแผนบางอย่างที่จำเป็นจะต้องให้อินุตะมามีเซ็กกับอุจุระให้ได้ แต่ว่าอินุตะก็ความอดทนสูงและไม่ยอมมีเซ็กกับเธอสักที ต่อจากนั้นเมื่ออินุตะกลับไปถึงบ้าน ก็เห็นว่าตอนนี้อุชิโมโตะกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับครอบครัวของเขา อุชิโมโตะจึงแกล้งทำเหมือนกับว่าไม่เคยรู้จักกับอินุตะมาก่อนทำให้อินุตะถึงกับทำตัวไม่ถูกแล้วรีบหนีขึ้นไปชั้นบน เพราะกลัวว่าพ่อจะรู้เรื่องที่เขาแอบไปคลับลับแห่งนั้น ส่วนทางฝั่งของมินาเสะหลังจากที่ไปดูโชว์ตลกกับมิชิบุคุโระจบแล้ว เขาก็ชวนให้เธอไปแวะที่บ้านของเขาต่อ เพราะเขามีดีวีดีชุดพิเศษที่อยากให้มินาเสะดู พอมินาเสะได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เลยตัดสินใจไปที่บ้านของมิชิบุคุโระด้วย และเมื่อทั้งคู่ได้ไปถึงยังบ้านของมิชิบุคุโระแล้ว มินาเสะก็ดื่มชาที่เขาเอามาให้ แต่ว่าจู่ๆเธอก็รู้สึกมึนแล้วล้มลงไปนอนซะก่อน ซึ่งพอมิชิบุคุโระลองเอาแก้วชาของเธอมาชิม ก็ปรากฏว่ามันคือชาอูหลงไฮที่มีแอลกอฮอล์ เพราะเขาดันเผลอหยิบมาให้ผิดทำให้ตอนนี้มินาเสะจึงเมาจนหลับไปแล้ว พอมิชิบุคุโระเห็นว่าตอนนี้มินาเสะหลับไปไม่รู้ตัว นี่จึงเป็นโอกาสดีที่เขาจะได้แอบมีอะไรกับเธอซะเลย ส่วนอินุตะที่กำลังกระวนกระวายอยู่ในห้อง จู่ๆอุชิโมโตะก็ได้ตามเข้ามาหา เพื่อสอบถามว่าทำไมอินุตะถึงเอาข้อมูลปลอมมาให้เธอ และเหตุผลที่อินุตะไปคลับลับคืนนั้นต้องการจะทำอะไรกันแน่ ในทันใดนั้นมันก็ทำให้อินุตะนึกขึ้นมาได้ ว่าเพื่อนร่วมงานของมินาเสะที่ชื่อว่ามิชิบุคุโระก็คือชายที่เขาเคยเจอในคลับลับเมื่อคืนนั้น และเย็นนี้ก็เห็นว่ามินาเสะจะออกไปดูโชว์ตลกกับมิชิบุคุโระด้วย อินุตะจึงกลัวว่าเธอจะตกอยู่ในอันตรายจึงรีบวิ่งออกไปตามหาทันที ซึ่งพอไปถึงยังร้านอาหารที่มินาเสะทำงาน เขาก็ถามพนักงานที่นั่นว่ามีเบอร์ของมิชิบุคุโระหรือเปล่า เพราะหลังจากที่มิชิบุคุโระได้ชวนมินาเสะออกไปดูโชว์ตลก ตอนนี้เธอก็หายตัวไปและยังไม่กลับบ้านเลย พนักงานคนหนึ่งที่ได้ยินแบบนั้น เขาจึงรีบพาอินุตะไปส่งที่บ้านของมิชิบุคุโระให้ จนกระทั่งพอไปถึงที่นั่นแล้ว อินุตะก็พยายามเคาะประตูเรียก จนมิชิบุคุโระได้เปิดประตูออกมาหา อินุตะจึงถามว่าตอนนี้มินาเสะอยู่ที่ไหน ซึ่งมิชิบุคุโระก็บอกว่าเขาแยกกันกับเธอนานแล้ว แต่พออินุตะได้ก้มลงไปมองดูที่จอดรองเท้า ก็เห็นว่ามันมีรองเท้าของมินาเสะอยู่ในนั้น จึงรีบวิ่งเข้าไปค้นดูในบ้านทันที จนเจอกับมินาเสะที่กำลังถูกจับมัดแก้ผ้าอยู่ อินุตะจึงโกรธและคิดจะจัดการกับมิชิบุคุโระแต่ว่าเขาก็ถูกมิชิบุคุโระต่อยจนล้มไปซะก่อน จากนั้นมิชิบุคุโระก็คิดจะฆ่าอินุตะทิ้ง แต่มินาเสะที่ได้สติฟื้นขึ้นมาพอดี เธอจึงจัดการกระทืบมิชิบุคุโระจนสลบไป แล้วช่วยอินุตะหนีออกไปได้สำเร็จ สรุปมันจะมาช่วยหญิงแต่โดนหญิงช่วยซะงั้น จากนั้นในวันต่อมา พออินุตะได้ออกมาเจอกับมินาเสะอีกครั้ง เขาก็เริ่มมีอาการแปลกๆ และเขินเวลาที่ได้อยู่ใกล้กับเธอ เลยลองเอาเรื่องนี้ไปสอบถามกับชิบะและนานะดู ซึ่งทั้งสองคนก็คิดว่าสงสัยอินุตะคงจะตกหลุมรักมินาเสะเข้าซะแล้ว พอเวลาได้ผ่านไปจนตกเย็น มินาเสะก็ได้ส่งข้อความมาหาอินุตะ เพื่อชวนให้เขาไปติวหนังสือที่บ้านของเธอเย็นนี้ เพราะพ่อกับแม่ของเธอออกไปเที่ยวไม่มีใครอยู่บ้าน จากนั้นในระหว่างที่อินุตะกำลังจะออกไปหามินาเสะจู่ๆก็มีใครบางคนส่งวิดีโอมาให้ ซึ่งมันก็คือคลิปที่พ่อของเขากำลังมีอะไรอยู่กับอุชิโมโตะทำให้อินุตะที่พอเห็นแบบนั้นจึงรู้สึกผิดหวังอย่างมาก เพราะพ่อของเขาเป็นถึงเซโตริคอยทำหน้าที่ควบคุมกิจกรรมทางเพศ แต่ว่ากลับเป็นฝ่ายทำซะเอง อินุตะจึงเสียใจแล้ววิ่งหนีไปอยู่ตามลำพังที่ริมแม่น้ำ ในทันใดนั้นอุจุระที่ผ่านมาเห็นเข้าพอดี เธอจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่อินุตะก็ไม่ยอมบอกอะไร แล้วเข้าไปกอดเธอพร้อมกับเอาแต่ร้องไห้ไม่หยุด จากนั้นอุจุระจึงพาอินุตะกลับไปพักที่บ้านของเธอ แล้วพยายามชวนให้เขามามีอะไรกับเธอให้ได้ แต่ทว่าเมื่อเธอได้ล้วงเข้าไปจับไอ้จอนก็ปรากฏว่าตอนนี้อินุตะน้อยมันกลับไม่ยอมแข็งตัวเลย หลังจากนั้นอินุตะก็หายตัวไปไม่ยอมกลับบ้านอีกเลย แถมทั้งสองคนก็ไม่ยอมไปโรงเรียนถึง1 เดือนแล้ว จนกระทั่งพอมาถึงวันสอบจู่ๆอุจุระก็ได้โผล่เข้ามาในห้องสอบ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอไม่เคยโผล่มาเลย หลังจากสอบเสร็จมินาเสะจึงเข้าไปถามอุจุระว่าตอนนี้อินุตะอยู่ที่ไหน แต่ว่าอุจุระก็ไม่ยอมบอกอะไร แล้วเธอก็เดินทางกลับจากโรงเรียนทันที มินาเสะที่อดสงสัยไม่ได้จึงแอบสะกดรอยตามอุจุระไปด้วย จนไปถึงยังสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นเหมือนกับบาร์ลับ ซึ่งพอเข้าไปข้างในก็เจอกับอินุตะที่ตอนนี้กำลังทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ในนั้น เธอจึงพยายามจะพาตัวอินุตะกลับออกไป แต่ว่าอินุตะก็ไม่ยอมไปไหน ในระหว่างนั้นก็มีเสียงผู้คนดังออกมาจากอีกห้องหนึ่ง มินาเสะที่ต้องการจะรู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรกัน เธอจึงตัดสินใจเปิดเข้าไปดู จนเจอกับชายหญิงมากมายที่กำลังทำกิจกรรมกินข้าวเหนียวมะม่วงกันอยู่ทำให้มินาเสะจึงรู้สึกผิดหวังที่อินุตะมาอยู่ในสถานที่แบบนี้ ทั้งที่ตัวเองเคยบอกไว้ว่าอยากจะเป็นเซโตริ เธอจึงหนีออกไปจากบาร์แห่งนั้นทันที ส่วนทางฝั่งของอากิระหลังจากที่อินุตะหายตัวไปและไม่ยอมกลับบ้าน เขาก็รู้สึกเครียดเพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าอินุตะจะเป็นยังไงบ้าง อุชิโมโตะก็เลยยอมเล่าความจริงให้ฟัง ว่าในตอนที่เธอแฝงตัวเข้าไปใน GN เธอพบกับอินุตะอยู่ที่นั่นด้วย เพราะถูกเพื่อนลากตัวเข้าไป และเธอสงสัยว่าบางทีตอนนี้อินุตะอาจจะกำลังอยู่กับอาโอฮาระ จากนั้นหัวหน้าก็ได้เรียกอากิระเข้าไปพบ เพราะสายของเธอรายงานมา ว่าตอนนี้อาโอฮาระกำลังมีผู้ช่วยคนใหม่ที่เป็นนักเรียนม.ปลาย ซึ่งบางทีเด็กคนนั้นอาจจะเป็นอินุตะลูกชายของเขา ส่วนมินาเสะเธอก็ได้เอาเรื่องของอินุตะไปเล่าให้ชิบะฟัง เพื่อจะขอร้องให้ชิบะไปช่วยอินุตะออกมา แต่ว่าชิบะก็ไม่อยากเข้าไปยุ่ง เพราะตอนนี้อินุตะกลายเป็นคนสำคัญของอาโอฮาระไปแล้ว เขาจึงไม่อยากเข้าไปเสี่ยงกับเรื่องนี้อีก ชิบะก็เลยแนะนำแผนให้มินาเสะหาทางช่วยด้วยตัวเอง ในตอนนี้อินุตะกำลังตกหลุมรักเธออยู่ ซึ่งมันจะต้องไม่ยอมปล่อยให้เธอตกอยู่ในอันตรายแน่ ดังนั้นมินาเสะจะต้องเข้าไปในสถานที่ของอาโอฮาระแล้วยอมมีอะไรกับคนอื่น เพื่อทำให้อินุตะหวงเธอและเปลี่ยนใจออกมาจากที่นั่น ต่อจากนั้นมินาเสะจึงตัดสินใจทำตามที่ชิบะบอก แล้วเธอก็เดินทางไปที่บาร์ลับอีกครั้ง แต่ว่าในระหว่างนั้นอากิระกับอุชิโมโตะที่กำลังมาแอบสอดแนมอยู่ ก็เห็นว่าเพื่อนสมัยเด็กของอินุตะกำลังเข้าไปในบาร์ที่พวกเขาได้ข้อมูลมาว่าแอบมีการจัดกิจกรรมกินข้าวเหนียวมะม่วงอยู่ในนั้น จนเมื่อมินาเสะได้เข้าไปถึงในบาร์แล้ว เธอก็บอกกับอินุตะว่าเธอมาที่นี่เพื่ออยากจะมีเซ็กทันใดนั้นอาโอฮาระก็ได้ออกมาหา แล้วพาตัวมินาเสะเข้าไปข้างใน พร้อมกับจัดหาผู้ชายหื่นกระหายคนหนึ่งมาให้กับเธอ ซึ่งพออินุตะเห็นว่ามินาเสะนั้นกำลังจะถูกผู้ชายคนอื่นมีอะไรด้วย เขาจึงตัดสินใจสับสวิตช์ไฟในบาร์ลง แล้วรีบพาตัวมินาเสะหนีออกไปจากที่นั่นทันที ส่วนอากิระกับโอชิโมโตะที่พากันเข้ามาสำรวจดูข้างใน ทั้งคู่ก็เจอกับอาโอฮาระเข้าพอดี ซึ่งอากิระกับอาโอฮาระนั้นเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วอาโอฮาระก็ชวนให้อากิระไปคุยกับเขาเป็นการส่วนตัว เพื่อจะให้ดูคลิปวิดีโอที่อากิระนั้นแอบมีอะไรกับลูกน้อง ทั้งที่ตัวเองเป็นถึงเซโตริ แถมเขายังได้ส่งมันไปให้กับอินุตะดูแล้วด้วย ซึ่งตอนนี้อินุตะกำลังผิดหวังในตัวของพ่อเป็นอย่างมาก อาโอฮาระจึงขู่ว่าถ้าไม่อยากให้เรื่องนี้หลุดไปถึงมือของเซโตริ อากิระก็ต้องมาทำงานเป็นสุนัขรับใช้ให้กับเขา ส่วนทางฝั่งของอินุตะกับมินาเสะที่กำลังพากันหนี ทั้งคู่ก็เจอกับอุจุระเข้าพอดี อุจุระจึงพยายามจะแย่งตัวอินุตะคืน เพราะตอนนี้เธอรู้สึกตกหลุมรักอินุตะขึ้นมาจริง ๆ แล้ว จึงไม่อยากปล่อยให้เขาไปจากเธอ แต่ว่าทันใดนั้นจู่ๆอินุตะก็หมดสติล้มลงไปนอนซะก่อนทำให้ทั้งสองคนก็เลยต้องพาอินุตะไปพักที่บ้านตากอากาศของอุจุระ เพราะมันเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยและอาโอฮาระจะไม่มีวันหาเจอ จากนั้นมินาเสะจึงถามว่าทำไมอุจุระถึงเปลี่ยนใจมาช่วย ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอยังเป็นพวกของอาโอฮาระอยู่เลย อุจุระจึงบอกว่าเธอถูกอาโอฮาระข่มขู่เขาบังคับให้เธอพาตัวอินุตะไปให้ ซึ่งถ้าหากไม่ยอมทำตามเธอจะถูกฆ่าทำให้มินาเสะก็เลยยอมไว้ใจ แล้วถามต่อว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับอินุตะบ้าง อุจุระก็บอกว่าตอนนี้ตรงนั้นของอินุตะไม่ยอมแข็งตัวเลย คงเป็นเพราะว่าเขาไปเจอเรื่องบางอย่างที่กระทบจิตใจอย่างแรงมา ถึงทำให้อินุตะเจ็บปวดและกลายเป็นแบบนี้ ต่อจากนั้นพอเวลาผ่านไปถึงเช้าวันต่อมา อินุตะที่ตื่นขึ้นก็รู้สึกประหลาดใจ ที่จู่ๆเขาก็โผล่มาที่บ้านของอุจุระ แถมมินาเสะก็ยังมาอยู่ด้วยอีก แล้วมินาเสะกับอุจุระก็พากันทำอาหารที่ช่วยเพิ่มสมรรถภาพให้อินุตะกิน เผื่อว่ามันจะทำให้เขากลับมาแข็งตัวได้อีกครั้ง จากนั้นทั้ง3คนก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของอุจุระไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพวกเขาเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น อินุตะจึงตัดสินใจเล่าเรื่องของตัวเองให้ทั้งสองคนฟัง ว่าก่อนหน้านี้เขาไปรู้เรื่องที่พ่อแอบมีอะไรกับลูกน้องมา มันทำให้เขาเสียใจและผิดหวังในตัวของพ่อ รวมถึงความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นเซโตริก็หายไปด้วย พอมินาเสะได้ยินแบบนั้นเธอก็เข้าไปกอดอินุตะทันที เพื่อให้กำลังใจถึงแม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่เธอจะคอยอยู่เคียงข้างอินุตะเสมอ ในระหว่างนั้นจู่ๆมินาเสะก็สัมผัสได้ว่าที่ขาของเธอกำลังโดนอะไรบางอย่าง ซึ่งพอทุกคนก้มลงไปดูที่ตรงนั้นของอินุตะก็ปรากฏว่าตอนนี้ตรงนั้นของอินุตะมันกลับมาแข็งตัวอีกครั้งแล้วทันใดนั้นพวกอาโอฮาระก็พากันบุกเข้ามาหา เพราะเห็นว่าตอนนี้อุจุระทำตามแผนสำเร็จแล้ว นั่นคือการทำให้เจ้าโลกของอินุตะกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง และทั้งหมดนี้มันก็คือแผนที่อาโอฮาระกับอุจุระได้วางเอาไว้ตั้งแต่แรก จากนั้นอาโอฮาระก็จับตัวอินุตะไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ที่เขาได้เซตฉากจัดเตรียมเอาไว้ เพื่อจะให้อินุตะมามีอะไรกับอุจุระแล้วถ่ายทอดสดออกอากาศไปทั่วโลก เพราะอยากให้ทุกคนเห็นว่ากฎหมายห้ามมีเซ็กของญี่ปุ่นมันไร้สาระ ดังนั้นการที่จะล้มล้างกฎหมายนี้ได้ ก็ต้องให้ลูกชายของเจ้าหน้าที่เซโตริกับดาราสาวชื่อดังมามีอะไรกันต่อหน้าประชาชน เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าการทำกิจกรรมทางเพศเป็นธรรมชาติของมนุษย์ และจะไม่มีอะไรสามารถปิดกั้นมันเอาไว้ได้ แต่อินุตะก็ยังไม่เปลี่ยนใจ และบอกว่าเขาจะไม่ยอมมีเซ็กเด็ดขาดทำให้อาโอฮาระจึงคิดจะใช้ไม้แข็ง โดยการส่งให้ลูกน้องออกไปจับตัวมินาเสะเพื่อเอามาเป็นเหยื่อล่อ ต่อจากนั้นในขณะที่พวกอาโอฮาระออกไปกันหมดแล้ว เหลือเพียงแค่อินุตะกับอุจุระอยู่กัน2คน อินุตะก็ถามว่าทำไมเธอถึงยอมร่วมมือกับพวกนั้น ทั้งที่เธอเป็นถึงดาราและอาจทำให้เธอต้องเสียชื่อเสียงได้ อุจุระจึงบอกว่าที่จริงแล้วพ่อของเธอก็คือนายกเอง และสาเหตุที่ทำให้เขาต้องออกกฎหมายห้ามไม่ให้ประเทศนี้มีเซ็กก็เพราะว่าตอนที่เธอเกิดมา เธอนั้นมีหน้าตาที่น่ารักมาก พออายุได้เพียงแค่1 ขวบก็ได้กลายเป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ผ้าอ้อม จนมีแฟนคลับมากมายส่งจดหมายมาหาทำให้พ่อของเธอจึงเริ่มรู้สึกหวง และไม่อยากให้เธอตกไปเป็นของใคร เขาก็เลยใช้อำนาจทางการเมืองที่อยู่ในมือ ออกกฎหมายควบคุมกิจกรรมทางเพศขึ้นมา ดังนั้นเธอจึงรู้สึกผิดที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ อุจุระจึงพยายามขอร้องให้อินุตะมามีอะไรกับเธอ เพื่อเป็นการล้มล้างกฎหมายและทำให้ชาวญี่ปุ่นกลับมามีเซ็กได้อีกครั้ง แต่ว่าอินุตะก็ยังลังเลและไม่อยากจะทำอยู่ดี อาโอฮาระจึงสั่งให้พวกลูกน้องจับตัวมินาเสะเข้ามาหา บอกว่าถ้าอินุตะไม่ยอมทำมินาเสะก็จะเป็นฝ่ายถูกทำแทน พออินุตะเห็นแบบนั้นเขาจึงตัดสินใจว่าจะมีอะไรกับอุจุระแล้ว และขอร้องให้อาโอฮาระปล่อยตัวมินาเสะไป ต่อจากนั้นอาโอฮาระจึงเริ่มทำการถ่ายทอดสด เพื่อจะให้อินุตะกับอุจุระมามีอะไรกันให้ประชาชนดู เป็นการตอกย้ำว่ากฎหมายควบคุมกิจกรรมทางเพศนั้น มันไม่สามารถทำอะไรความรักของหนุ่มสาวได้ และรัฐบาลควรจะเลิกใช้กฎหมายนี้ได้แล้ว แต่ว่าจู่ๆสัญญาณถ่ายทอดสดมันก็ได้ถูกตัดทิ้งไปซะก่อน แล้วพวกเซโตริก็พากันบุกเข้ามา เพื่อจับตัวอาโอฮาระกับลูกน้อง ซึ่งในตอนนี้นายกได้สั่งให้ออกหมายจับทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ รวมไปถึงอุจุระเองก็โดนด้วยเหมือนกัน เพราะดูเหมือนว่าพ่อของเธอจะตัดหางปล่อยวัดและขับไล่ออกจากวงตระกูลแล้ว แต่ว่าพอทุกคนได้หันไปดูที่เตียงอีกที ในตอนนี้อินุตะกับอุจุระก็ได้หายตัวไป เนื่องจากอากิระได้แอบพาทุกคนหนีออกมาทางอื่น แต่หนีไปได้ไม่ไกลนักเซโตริก็ได้ตามมาถึงซะก่อน อากิระจึงตัดสินใจยอมมอบตัวแล้วสั่งให้อินุตะหนีไป จากนั้นพวกอินุตะจึงพากันหนีไปหลบอยู่ที่โรงเรียน แล้วอุจุระก็ขอแยกทางออกไปใช้ชีวิตอยู่ตามลำพัง เธอจึงบอกลากับอินุตะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเดินจากไปอย่างโดดเดี่ยว ส่วนอินุตะถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะยังไม่ได้มีเซ็ก แต่ว่าก็เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาโอฮาระด้วย เขาจึงตัดสินใจว่าจะยอมออกไปมอบตัว ซึ่งน่าจะติดคุกประมาณ 3 ปี แล้วสัญญาว่าจะกลับมาหามินาเสะอีกครั้ง ต่อจากนั้นเมื่อเวลาได้ผ่านไปจนครบ 3 ปีแล้ว อินุตะที่พ้นโทษและได้รับการปล่อยตัวออกมา เขาก็บังเอิญมาเจอกับมินาเสะที่ร้านขายดอกไม้พอดีทำให้ทั้งสองคนได้พบกันอีกครั้งหลังจากไม่ได้เจอเป็นเวลานาน ซึ่งในตอนนี้กฎหมายควบคุมกิจกรรมทางเพศก็ถูกยกเลิกแล้ว ภายหลังจากการลาออกของนายกคนเก่าทำให้ทุกคนจึงสามารถมีอะไรกันได้อย่างถูกกฎหมาย แล้วซีรีส์เรื่อง Red Apple ยิ่งห้ามยิ่งรักก็ได้จบลง